สวัสดีลูกเพจทุกท่านและผู้ติดตามทุกคนนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลโคปาอเมริการอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 อุรุกวัยชนะโบลิเวีย 5-0 โดยอุรุกวัยนั้นได้ 5 ประตูครับจากทางด้านของฟากุนโด เปลิสตี้นาทีที่ 8 ดาวินนูนเยสนาทีที่ 21 มัสซิมิเลโน อาราอูโคนาทีที่ 77 เฟเดริโก บันเบเดนาทีที่ 81 และโรดิโก บาดันกูนาทีที่ 89 จบเกมคู่นี้นะครับ อุรุกวัยชนะโบลิเวีย 5-0 สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้นะครับ ในส่วนของกลุ่ม C ครับ อันดับ 1 อุรุกวัย 2 นัด 6 แต้ม 2 สหรัฐอเมริกา 2 นัด 3 แต้ม 3 ปานามา 2 นัด 3 แต้ม และ 4 โบลิเวีย 2 นัดไม่มีแต้ม มาต่อกันที่ผลฟุตบอลอีลิทซีเรียนของนอร์เวย์บานเสมอสตอมกอตเซส0-0 ออสนะครับเสมอกันทางด้านของคิสเตียนซุน 1-1 ชาร์ปสบ็อกพ่ายกับด้านโบโดกิม 1-2 และทอมโซ่พ่ายกับทางด้านโมนไป 0-2 มาปิดท้ายกันด้วยผลฟุตบอลไวเคาส์ลีกาของฟินแลนด์ อินเตอร์ตูกูชนะ VPS 3-1 และอูลูชนะ QPS 1-0 โอเคนะครับผมในประการสรุปผลการแข่งฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ